คุยกันฉันท์มิตร รายการ talk สบายๆกับอาจารย์ปิยมิตร สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์หนึ่ง เป็นไงได้หนังสืออะไรมา
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะอาจารย์ว่าหอสมุดของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยจะมีหนังสือเยอะแยะเลยหนึ่งเดินไปเดินมาก็ดูพบหนังสือเล่มโปรดหลายเล่มเลยค่ะอาจารย์
อืม
หนึ่งอ่ะชอบหนังสือ Little Prince เจ้าชายน้อยอาจารย์เคยอ่านไหมเนี่ย
เคยอ่านให้ลูกฟัง
อ่านให้ลูกฟังหนังสือเล่มนี้มีความพิเศษสำหรับหนึ่งก็คือว่าทุกครั้งที่อ่าน บริบทในชีวิตหนึ่งเปลี่ยนไปช่วงเด็กๆเลยก็จะคุยเรื่องจินตนาการพออ่านช่วงที่โตขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ relationship แล้วตอนที่มาเป็นผู้บริหารเราก็จะคิดถึงเรื่องบริหารจัดการนะคะอาจารย์มีหนังสือเล่มโปรดไหมคะ
ก็เนี่ยฮะส่วนใหญ่ผมอ่าน non fiction
อืม
อันนี้ก็เป็นคนเขียนที่ผมชอบ
ค่ะอาจารย์
คือ Yuval Harari เขาเขียนเรื่องของ information
ค่ะ
เรื่อง nexus ก็เป็นความเชื่อมโยงของ
อ๋อ
information แล้วก็ information เนี่ยสามารถเปลี่ยนโลกจนกระทั่งมาถึงในปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของ AI ที่ชอบเล่มนี้เพราะว่าเขาแสดงให้เห็นว่า
ค่ะ
information เนี่ยมีสิ่งที่เชื่อไม่ได้อยู่มากนั้นเวลาเราใช้ AI หรือใช้ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีความตระหนักรู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น
ค่ะโหน่าสนใจมากๆเลยค่ะอาจารย์อาจารย์ค่ะนอกจากหนังสือที่เราอ่านกันแล้วเนี่ยค่ะ อาจารย์ว่าเรามีแหล่งความรู้อะไรเพิ่มเติมที่ตอนนี้เราจะสามารถหาความรู้ได้บ้างไหมคะ
สมัยนี้เราจะอ่านหนังสือน้อยลงเยอะเพราะว่า
อืม
เรามี YouTube มันทำให้มีความน่าสนใจมากกว่าหนังสือในหลายๆประเด็นแล้วบางเรื่องเนี่ยก็มีพอดแคสต์แล้วก็มี
อ๋อดีเลย
ผู้เขียนน่ะมาเล่าให้ฟังในหลายๆเรื่อง
อืม ค่ะ
ที่อาจจะอยู่นอกเหนือมีรายละเอียดมากกว่าในหนังสือ
ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะคะว่าการที่เราจะหาความรู้เรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยเราสามารถจะหาได้หลายทางมากเลยหนึ่งว่าตอนนี้เราไปพบกับผู้อำนวยการหอสมุดและคลังความรู้ของมหาวิทยาลัยมหิดลอาจารย์แซมกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์
ดีฮะท่านอาจารย์สราวุธผู้อำนวยการ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขาวันนี้อยากจะมาขอให้อาจารย์ช่วยพาอาจารย์ปิยมิตรและหนึ่งทัวร์หอสมุดและคลังความรู้ของมหาวิทยาลัยมหิดลเราหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็สละเวลามาเยี่ยมเยียนนะครับหอสมุดของเราที่นี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นอาคารหนึ่งอาคารนะฮะแต่เป็นอาคารที่มีผู้ใช้งานเข้าเข้าออกออกตลอดทั้งวันตลอดเวลานะครับ
ค่ะ เด็กที่มาใช้ห้องสมุดประมาณกี่คนต่อหนึ่งวันคะอาจารย์
ถ้าเกิดหลังสอบไปนะฮะระดับเฉลี่ยอยู่ 1,500 คนต่อวันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงสอบนะอาจารย์ช่วงสอบนี้หนาแน่นที่สุดจะขึ้นถึง
ค่ะ
3,000 นะครับตอนนี้เนี่ยเรามีการพัฒนาการจากห้องสมุดปกตินะอาจารย์
ค่ะ
ปกติอาจารย์เข้าไปจะเงียบๆทึมๆนะเราพัฒนาไปเยอะมาก
ใช่
เราพยายามเปลี่ยนแปลงห้องสมุดจากห้องทึมๆเป็นที่เข้ามาแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยหนึ่งชั้นนะครับก็จะเป็นชั้นที่ใช้เสียงได้แล้วสามารถที่จะมาพูดคุยกันโดยที่ไม่ต้องมานั่งระวังว่าใครจะเป็นยังไง
ใช่ อืม
แล้วก็จะเป็นชั้น 2 ก็จะเป็นเริ่มเงียบแล้วนะครับก็จะเป็นแบ่งเป็นโซนแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเน้นเป็นสถานที่ให้น้องๆมาใช้ชีวิตแล้วก็มาศึกษาร่วมกัน
จริงๆที่อาจารย์บอกว่ามี area ที่ให้เด็กเนี่ยพูดเอะอะกันได้เนี่ยอันนี้เราก็ทำตามความต้องการของเด็กนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยstudent engagement เนี่ยสำคัญ
ครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าเด็กจำนวนหนึ่งต้องการเข้าห้องสมุดที่พูดคุยได้
ครับ
แล้วก็ให้ความรู้สึกเป็น co-working space
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยยังอาจจะอยากอ่านหนังสือเงียบๆเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์แบ่งโซนแบบนี้ก็เรียกว่าให้เขาเลือกได้ตามที่เขาต้องการกัน
ครับ
แล้วปกติห้องสมุดเนี่ยค่ะสมมติว่าเราจะหาบทความหรือหนังสืออะไรสักอย่างเรา search กันยังไงอะคะอาจารย์
ครับ ก็เรามีระบบ ที่เรียกว่า
อืม
single search อาจารย์ใส่หนึ่งคำ keyword แล้วก็จะขึ้นออกมาเลยว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ชั้นไหน
อืม
ว่างหรือเปล่ายืมได้ไหม
คือ book จริงก็จะบอก
ค่ะ
location e-book ก็จะให้
ค่ะ
access ได้
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
ค่ะเดี๋ยววันนี้ต้องขอให้อาจารย์แซมนะคะพาหนึ่งกับอาจารย์ปิยมิตรพาทัวร์หอสมุดและคลังความรู้ของมหาวิทยาลัยมหิดลเราหน่อยค่ะ
ยินดีครับอาจารย์นะครับเชิญเลยครับ โซนตรงนี้นะครับอาจารย์จะเป็นโซนเรียกว่าได้รับความนิยมนะครับเป็น e-lecture
อา
นะครับก็คือเป็นบันทึกวิดีโอนะครับ
โอเค
พวกวิชาที่เป็นวิชาพื้นฐานทั้งหลายที่มี
ค่ะ
นักเรียนเรียนเยอะๆนะครับเนื้อหาทั้งหลายก็จะถูกบันทึกไว้
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น terminal เหมือนกับให้เด็กมานั่ง แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเรียนวิชาไหนนะครับเราเก็บสถิติด้วยนะครับว่า วิชาไหนใช้เยอะ แล้วก็ถึงขั้นช่วงเวลาไหนของวิดีโอวิชานั้นที่เด็กดูกันเยอะๆนะครับเพื่อคืนข้อมูลตรงนี้ไปให้กับอาจารย์ผู้สอน แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยสามารถเรียนได้ที่บ้านผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ใช้ที่บ้านก็ได้คอมพิวเตอร์
ที่เขาเชื่อมโยงกับ network ของมหาวิทยาลัย
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็น concept สำคัญนะว่าเด็กสมัยเนี้ยเขาเป็น
ครับ
self-paced learning
ค่ะค่ะ
อืม
คือเขาอยากจะเรียนในช่วงเวลาไหนเขาก็เรียนได้
ใช่
ครับ
แล้วอันนี้เราก็อัปเดตตลอด
อืม
ครับครับครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะถึงว่าอย่างที่อาจารย์แซมมีอะค่ะก็คือเรามีสถิติแล้วก็วิเคราะห์เบื้องต้นแล้วถ้าเอาสถิติตรงนั้นมา
ครับ ครับ
recommend
ครับ
สิ่งที่ไปข้างหน้าก็น่าจะน่าสนใจนะคะเด็กจะได้รู้ว่าถ้าเรียนวิชานี้แล้วเทอมต่อไปควรจะเรียนวิชาอะไรดี
ใช่ครับ จริงครับแล้วก็นอกจาก e-lecture นะครับซึ่งใช้กันเยอะก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
AI Corner ตอนนี้
โอ้โอ้
AI อยู่ทุกที่นะครับแล้วก็
ใช่ๆ
ฝั่งของเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเด็กเข้ามามันไม่ใช่แค่ single search แล้วแต่มันควรจะมีอะไรที่เสริมไปด้วยว่าหลังจาก search แล้วจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงตอนนี้เรามีซอฟต์แวร์นะครับให้เด็กสามารถมาทดลองเล่นได้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบได้ด้วยว่ามี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
engine ตัวนี้ engine ตัวนี้ engine ตัวนี้แล้วให้ข้อมูลเข้าไปเนี่ย result ออกมานะครับผลที่ออกมาจะเป็นยังไงก็เปรียบเทียบกันได้ ก็เป็นการที่จะทำให้เด็กรู้จักคุ้นชินด้วยไม่รู้สึกตะขิดตะขวงแล้วก็อายกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับอาจารย์
อืม ค่ะ ก็ดีค่ะ
แล้วจริงๆ มหาลัยเราก็ให้นักศึกษาเราทุกคนเนี่ย access AI แบบพรีเมียม
อืมครับ
ได้
และหนึ่งได้ข่าวมาค่ะอาจารย์ว่าอาจารย์มี VR อะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
มีแน่นอนครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เด็ก
ค่ะ ค่ะ
ขอมาว่าทำไมถึงไม่มีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
VR เป็นยังไง
ได้ ได้เลยตื่นเต้นอยากดูอยากดูค่ะ
ครับผม เชิญเลยครับอาจารย์
อาจารย์ขาทำไมเราจะต้องมี VR มาอยู่ในห้องสมุดด้วยล่ะคะ
จริงๆ VR เนี่ยสามารถอยู่ได้ทุกที่นะครับอาจารย์ผมเรียกว่าเป็นเครื่องมือแล้วกันในการที่จะช่วยทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจอะไรหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างในสภาพจริงได้ผมยกตัวอย่างแล้วกันถ้าเกิดเป็นสายการแพทย์นะฮะ
แพทย์อืม
ก็สอนผ่าตัดอะไรผ่าน VR เนี่ยมันดีกว่าไปทดลองในคนจริงยิ่งสมัยนี้ผ่าตัดด้วย robot เนี่ย
อืมครับ
ค่ะ
การฝึกซ้อมผ่าน VR เนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยกับคนไข้ก่อน
อืม ครับ
ค่ะ
ที่จะไปทดลองจริง
ครับ ครับ อันนี้เป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นที่มาใช้ในการที่จะสอนให้เราฝึกพูดภาษาอังกฤษจริงๆเน้นเรื่อง Presentation น้องๆก็มาฝึกภาษาอังกฤษ
อ่าโอเคโอเค
เขาจะพูดเลยพูดตามสคริปต์เขาแล้วก็เนี่ยจะมีคนฟังแล้วสุดท้ายน้องพูดเสร็จจะมี
ค่ะ
feedback มาให้เลยว่าสายตาเป็นยังไงท่ายืนเราเป็นยังไง
โอ้ ค่ะ
accent เราเป็นยังไงนะครับก็ทำให้เด็กสามารถพัฒนาได้นะครับ
อืมอืม
ทราบว่าอาจารย์ก็จัดรายการที่ให้เด็กๆมาแข่งกันสร้าง VR
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ซึ่งก็ทำกันได้ดีมาก
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะขยายความอาจารย์จะขยายให้เป็นนอกจากมาเล่นได้ก็จะเป็น lab ตั้งใจให้เป็น VR lab ในอนาคตนะครับให้ทำให้เป็นที่หนึ่งซึ่งอาจารย์สามารถมาใช้อุปกรณ์ในนี้แล้วก็สร้างซอฟต์แวร์ตัวเองได้ด้วย
อืม ค่ะค่ะ อาจารย์แซมค่ะอันนี้คือ VR เกมอะไรคะ
อันนี้จะเป็น MOS 2 นะครับความแตกต่างจากเกมอื่นๆตรงที่คนใช้เนี่ยสามารถเป็นคนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินได้นะครับ
ค่ะ
ตัว VR เนี่ยจะเป็นตัวที่ detect นะครับว่าสายตาว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้เราพัฒนาไปถึงขั้นที่ว่าเวลาจะไปสอนนักเรียนที่มีการบกพร่องทางได้ยินว่าจะให้เล่นเนี่ยเราก็เลยได้มีการบันทึกภาพของ
ค่ะ อืม ค่ะ
ล่ามภาษามือใส่ไว้ในตัวเกมด้วยนะครับอันนี้เป็นพัฒนาการของทางเราเองนะครับเพื่อทำให้เวลานักเรียนที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถที่จะสวมอุปกรณ์ได้เลยแล้วก็ฝึกเล่นได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือมี tutorial สำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ซึ่งอันนี้ดีมากเพราะว่าเราเป็น
ดีมากเลยค่ะ
inclusive society ในมหาลัยมหิดลเราเนี่ยมีสถาบันราชสุดา
จ้ะ อืม
ซึ่งมีนักศึกษาหูพิการซึ่งมาเรียนระดับปริญญาตรีโทเอกเนี่ยอยู่จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ได้มาใช้ MOS2 เนี่ย ในการ เล่นเกมเชิงเป็น VR เกม
ครับซึ่งจริงๆเพิ่งไปจัดกิจกรรมร่วมกับสถาบันราชสุดานะครับเพื่อเอาเกมตัวนี้นะครับไปแนะนำให้กับนักเรียนอย่างที่ท่านอาจารย์ได้เล่าให้ฟังแล้วก็เราไม่ได้ทำเฉพาะกับสถาบันเองนะครับเราทำร่วมกับจังหวัดด้วยนะครับมีโรงเรียนโสตนะครับของจังหวัดนครปฐมนะครับมาร่วมกับเรารู้สึกดีใจที่เราในฐานะที่เราเป็นมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับได้เอาเทคโนโลยีนะครับเอาไปให้ชุมชนนะครับไปให้กับนักเรียนนะครับเข้าถึงเทคโนโลยีแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดีมากเลย
ครับผม
นอกจาก VR เกมที่หอสมุดของเรามีอยู่แล้วเนี่ยเรายังมีบอร์ดเกมด้วยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับอาจารย์คอนเซปต์หลักที่เราบริหารจัดการแล้วก็ให้บริการกับนักศึกษาอยู่นะครับก็คือ relax นะครับ reboot แล้วก็ replay นะครับเรามีแต่เรื่องที่เราไปเรียนมานะเครียดนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กได้ผ่อนคลายนะ
อืม ค่ะ
เรียกว่าเรียนรู้แบบสนุกสนาน
ครับ ใช่ครับอาจารย์จริง
ค่ะ
เห็นว่าอาจารย์เตรียมห้องเอาไว้สำหรับเรื่องนี้
ใช่ครับใช่ครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงพัฒนานะครับต่อไปจะมีห้องบอร์ดเกมที่ใหญ่มากๆนะครับ
ค่ะ โอเคมากเลยค่ะอาจารย์
ที่สำคัญคือเรามีคอนเซปต์ของ student engagement
ครับ
ที่ทำให้น้องๆเนี่ยเขาแสดงความคิดเห็นว่าเขาต้องการอะไร
ครับครับ
ค่ะ
แล้วทางหอสมุดกับคลังความรู้เนี่ยก็ตอบสนองต่อ
ครับครับแล้วนอกจากตรงพื้นที่ตรงนี้นะฮะอีกโซนหนึ่งที่นักศึกษาชอบใช้มากนะครับชื่อโคมุนะครับก็คือ Co MU Working Space นะครับจริงๆ
อืม อืม
ค่ะ
โคมุเนี่ยเป็นชื่อที่นักศึกษาตั้งกันมานะฮะ
อาโอเค
อืม
เราประกวดชื่อกันว่า
ดีค่ะ คือค่ะ
อืม
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของพวกเขาเขา
อืม
ค่ะ
สามารถมาใช้ได้มีห้องกิจกรรมกลุ่มนะครับแล้วก็มีพื้นที่มีส่วนหนึ่งเล็กๆให้ใครอยากจะเงียบๆปลีกวิเวกก็มีอยู่ในโซนเดียวกันนะครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็รับได้ประมาณ300ที่นั่ง นี่คือห้องสมุดดนตรีสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับและที่ยืนอยู่กับเราตอนนี้ก็คือท่านอาจารย์หมอพลพิษนะครับผู้ก่อตั้งนะครับ
ที่เริ่มต้นสร้างเนี่ยนะครับ คือในช่วงปี 2527-28 เนี่ยผมก็ย้ายมาอยู่ที่ศาลายาแล้ว ก็เห็นว่าเราก็น่าจะมีห้องสมุดดนตรีอีกสักห้องหนึ่งไว้ที่นี่ ที่เก็บรวบรวมงานทางดนตรีวิทยา ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ history ของเพลงดนตรี เราทำห้องสมุดดนตรีเสร็จ ก็กราบถวายบังคมทูลกระหม่อมสมเด็จเทพรัตน์ให้ท่านเสด็จมาทรงเปิด ตอนนั้นก็เป็นงานที่ได้โชว์งานของทูลกระหม่อมสมเด็จเทพรัตน์เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เริ่มสะสมข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับดนตรีวิทยาคือประวัติของดนตรีของชาติไทย อย่างที่เราเห็นขณะนี้คือแถบบันทึกเสียงกับแผ่นเสียง พวกนี้เป็นยุคก่อนที่จะเกิดเป็นแผ่นเสียงไวนิลตัวแผ่นเนี่ยมันหนักและมันแตกง่าย
แผ่นนี้ทำด้วยอะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นแผ่นครั่ง
เป็นคลั่ง
พวกนี้นะฮะมันจะมีขายอยู่ในอินเดียกับพม่าและไทย
แล้วร่องเสียงเนี่ยมันเป็นตัวทำให้เกิดเสียงขึ้นมา
ร่องเสียงเนี่ยครับ มันจะมีคลื่นอยู่ตามร่องพอเข็มลงไปขูด
อืม อืม ก็เกิดเป็นเสียงขึ้น
มันก็จะออกมาเป็นเสียงออกมา อย่างเช่นเครื่องเล่นจานเสียงอันเนี้ยดีมากๆเลยนะครับยังใช้การได้เนี่ยพอผมไขลานมันก็จะเริ่มหมุน ที่นี่ฮะจะมีเพลงเก่าให้เด็กฟังถ้าเผื่อเด็กเนี่ยเรียนวิชาดนตรีวิทยาเด็กสามารถที่จะย้อนหลังไปฟังได้จนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ว่าเขาร้องกันยังไงดนตรีเขาเล่นกันยังไงนะครับนอกจากนั้นหนังสือโบราณที่พิมพ์ไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5เนี่ยนะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยหายากมากอาจารย์ฮะ ผมก็เอามาทำเป็นอีบุ๊กไว้ผมต้องการที่จะให้ที่เนี่ยคงเป็นแหล่งของข้อมูลทางด้านดนตรีวิทยา
ต้องขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งฮะเพราะว่าการที่อาจารย์ได้สละข้อมูลเหล่านี้เนี่ยรวมทั้งเพลงทั้งหลายแผ่นเสียงมาอยู่ในคลังความรู้ทางด้านดนตรีเนี่ยก็ผมคิดว่านักศึกษาของเราแล้วก็ชนรุ่นหลังของเราเนี่ยก็จะได้มาศึกษาก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งครับครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ เชื่อว่าคนที่รักการอ่านชอบหาความรู้ใหม่ๆจะต้องถูกใจบริการของหอสมุดและคลังความรู้ของมหาวิทยาลัยมหิดลกันแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งนอกจากความรู้แล้วภาษาก็เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งเป็นสื่อกลางในการสื่อสารของคนทั่วโลกเหมือนกับที่เราเคยได้ยินกันนะคะว่าเราไม่สามารถจะพูดได้แค่ภาษาเดียวอีกต่อไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเรียนรู้ภาษาต่างๆที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกับท่านคณบดีอภิวิทย์กันค่ะ สวัสดีค่ะท่านคณบดี
สวัสดีครับ
Bonjour Hola 안녕하세요 ยินดีต้อนรับสู่คณะศิลปศาสตร์นะครับ
โอ้โห
โอ้โหหลายภาษา
หลายภาษามากๆเลยค่ะ
ใช่แล้ว
แสดงว่าที่นี่ต้องมีการเรียนการสอนหลายภาษาเลยใช่ไหมคะท่านคณบดี
ครับเราก็มีการเรียนการสอนภาษาหลักๆนะครับที่เป็นภาษาปัจจุบันอย่างเช่นภาษาไทยแน่นอนเรามีอยู่แล้วนะครับภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาญี่ปุ่นครับ
อืม ค่ะ
ภาษาเกาหลีครับ
สมกับเป็นคณะศิลปศาสตร์
จริงๆแล้วในมุมมองของทั่วไปอะครับจะเข้าใจว่าคณะศิลปศาสตร์เป็นคณะที่สอนภาษาแต่เราเนี่ยมีองค์ความรู้ด้านสาขาวิชาอื่นๆที่ครอบคลุมทั้งด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ให้กับนักศึกษาระดับปริญญาตรีด้วยครับ
ค่ะ
อย่างเช่นปรัชญาประวัติศาสตร์จิตวิทยานะครับหรือว่าการละครนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็มีเปิดสอนเป็นวิทยาโทให้กับนักศึกษาระดับปริญญาตรีด้วยครับนอกนั้นเราก็มีหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษานะครับก็คือสาขาวิชาภาษาศาสตร์ประยุกต์แล้วก็การจัดการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพธรรมชาติและวัฒนธรรมครับซึ่งในแต่ละปีนะครับเราก็สามารถผลิตบัณฑิตระดับปริญญาตรีประมาณสัก140คนครับแล้วก็บัณฑิตศึกษาสัก20คนครับ
ฟังแล้วน่าสนใจมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมคณะศิลปศาสตร์กันดีไหมคะ
ยินดีมากเลยครับเดี๋ยวขอเชิญท่านอธิการบดีและท่านรองอธิการบดีเลยครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นห้องสตูดิโอนะครับของคณะศิลปศาสตร์นะครับ
เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะท่านคณบดี
อันนี้เป็นนักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะครับหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยนะครับที่น้องเขากำลังเตรียมสคริปต์นะครับเพื่อ ไลฟ์นะครับแล้วก็ทำรายการนะครับหลังกล้องเนี่ยนะครับเราก็จะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับที่ช่วยให้นักศึกษาได้สัมผัสกับประสบการณ์จริงครับ
การที่อาจารย์และนักศึกษาเนี่ยมานั่งซ้อมบทกันมีประโยชน์กับการเรียนรู้ยังไงอะคะ
แน่นอนครับก็คือเราไม่ได้ใช้ภาษาเป็นเพียงแค่เครื่องมือนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ภาษาเพื่อถ่ายทอดนะครับความคิดความรู้สึกจินตนาการนะครับแล้วก็การที่เขาได้สัมผัสกับประสบการณ์จริงเนี่ยครับนักศึกษาก็จะได้เห็นแนวทางของตัวเองนะครับว่าจบไปแล้วนี่เขามีความชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับซึ่งส่วนใหญ่นักศึกษาหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทยเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นผู้เขียนบทละครบทภาพยนตร์เป็นคอลัมนิสต์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งประสบการณ์ส่วนเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าว้าวนี่มันคือใช่ตัวฉันที่ฉันอยากจะมาจริง
อืม เหมือนเราเปิดโอกาสให้เขามองหาตัวตนของเขาเอง
ๆใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์จริง
ค่ะ
ครับ
ระหว่างที่เรียนรู้แล้วก็ได้ทำ presentation แบบต่างๆไปด้วย
ใช่ครับก็วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ท่านอธิการมาเยือนสตูดิโอของเรานะครับเดี๋ยวจะขอเชิญท่านอธิการไปสัมผัสพลังแห่งภาษาของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยครับ
ยินดีครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ
วันนี้หนูตื่นเต้นมากเลย แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้ท่านอธิการบดีมาร่วมรายการของเราด้วยค่ะ แน่นอนว่ามาคณะศิลปศาสตร์ทั้งทีนะคะ เราก็มีหัวข้อดีๆนะคะ ที่จะมาชวนทุกคนเนี่ยคุยแล้วก็ชวนท่านอธิการบดีคุยด้วยนะคะ นั่นก็คือพลังแห่งภาษาและการสื่อสารค่ะ ท่านอธิการบดีคะท่านอธิการมองว่าภาษาแล้วก็การสื่อสารเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
การใช้ภาษา การเลือกใช้ภาษาที่เหมาะสม แล้วก็ทำให้สื่อสารสิ่งที่เราต้องการจะส่งไปให้คนต่างๆได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการนำองค์กรเนี่ยการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมาก เขาบอกว่าหน้าที่ของผู้นำเนี่ยก็คือ communication แล้วก็ communication แล้วก็ communication <laughs> เพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด แล้วก็มีวัตถุประสงค์ของการสื่อสารที่สำคัญ เพราะฉะนั้นการใช้ภาษาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
จริงแล้วต้องบอกว่าภาษาเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องมือของการสื่อสารเท่านั้นแต่มันยังเป็นพลังอีกด้วยถูกต้องไหมคะท่านอธิการ
น้องๆเรียนทางด้านศิลปศาสตร์เนี่ย ก็เชื่อว่าจะได้เรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้ แล้วก็ออกไปเป็นผู้ที่ใช้ภาษาในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ตรงเป้าหมายที่สุด
โหอาจารย์ขาสุดยอดเลยหนูเก่งมากเลยค่ะคือยืนมองอยู่นะคะหนึ่งรู้สึกว่า
ขอบคุณอะไรค่ะ
คำว่าศิลปศาสตร์ของหนึ่งนี่เปลี่ยนไปเลยอย่างที่หนูพูดตะกี้เนี่ยค่ะว่าจริงๆภาษาไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่คือพลังอันนี้เห็นชัดเจนเลยค่ะกับการสัมภาษณ์ท่านอธิการตะกี้นี้ท่านคณบดีว่าไงคะ
แน่นอนครับมันมีพลังเพราะว่าในช่วงภาวะวิกฤตภาษาก็สามารถที่จะใช้ส่งเสริมกำลังใจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษามันมีพลังในตัวเองอย่างแน่นอนการเรียนศิลปศาสตร์ก็เป็นการเรียนรู้ทักษะในการที่จะบริหารการใช้ภาษาได้ยังไงครับซึ่งเป็นเรื่องดีที่เรามีน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับที่สามารถที่จะมีองค์ความรู้เรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ต้องชื่นชมน้องส้มโอ พูดจาได้ฉะฉานแล้วก็ไม่มีเคอะเขินเลย
ค่ะ
แล้วก็ถ้อยคำชัดเจนใช้ภาษาที่ถูกต้อง เป็นแบบอย่างที่ดี
ไม่ทราบว่าตอนนี้เด็กๆกำลังทำอะไรอยู่กันคะอาจารย์
ครับก็น้องๆเอกภาษาอังกฤษนะครับตอนนี้ก็กำลังฝึกแปลซับไตเติลอยู่นะครับก็จะเห็นนะครับที่สกรีนนะครับว่ามีตัวหนังที่เลื่อนไปใช่ไหมครับแล้วก็มีเสียงนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะพิมพ์เข้าไปนะครับเพื่อแปลครับให้ตรงกับเวลาของหนังแล้วก็ซับไตเติลที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อืม แล้วการแปลซับไตเติลเนี่ยมีความยากง่ายยังไงคะ
ถ้าพูดเรื่องการแปลครับอาจจะแบ่งง่ายๆได้เป็น2ประเภทก็คือแบบแปลแบบตรงตัวนะครับซึ่งอันนี้ก็แปลคำศัพท์แปลไวยากรณ์ใช่ไหมครับแต่การแปลซับไตเติลอาจจะมีความท้าทายมากกว่านั้นนั่นก็คือต้องแปลแบบสื่ออารมณ์ครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นผู้แปลเนี่ยต้องเข้าใจบริบทต้องเข้าใจตัวละครต้องเข้าใจเนื้อเรื่องใช่ไหมครับเพื่อที่จะแปลให้ตรงตามความหมายแล้วก็ทำให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจสารต้นทางครับรวมไปถึงโทนเสียงอารมณ์ต่างๆด้วยนะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดแล้วคนที่ดูภาพยนตร์ซาวด์แทร็กกับคนที่ดูซับไตเติลก็จะได้อารมณ์เดียวกันในการดูหนังอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ถ้าสมมติว่าหนึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งแล้วอยากที่จะแปลได้เก่งๆอะค่ะมีเคล็ดลับอะไรที่จะบอกน้องๆบ้างไหมคะ
ต้องฟังเยอะๆ ต้องดูหนังเยอะๆ
ค่ะ
แล้วก็ฝึกพูดตามแปลตาม
อืม
ก็จะทำให้เราได้ภาษาที่เหมาะสมกับการแปลซับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรียนในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะได้ภาษาที่เป็นทางการ อาจจะไม่เหมาะกับการแปลซับเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ฝึกทำบ่อยๆ ก็จะแปลเก่งขึ้นเองค่ะ
หลักสูตรของเราเนี่ยอย่างพวกจบเอกอังกฤษไปเนี่ย จบไปแล้วเขาไปทำอาชีพอะไรกันบ้างครับ
นักศึกษาเอกภาษาอังกฤษของเรานะครับที่จบไปนะครับหลายๆท่านนะครับก็ไปเป็นนักแปลนะครับไปเป็นครูอาจารย์นะครับหรือว่าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับและนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นนักเขียนนะครับ
เรายังมีเอกภาษาอื่นๆอีกหลายอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นระดับบัณฑิตศึกษาก็คือการสอนภาษาต่างประเทศครับ
ในเชิง geopolitics ตอนนี้ภาษาจีนก็คงเป็นภาษาที่สำคัญขึ้น
ใช่ครับก็คือในเวทีโลกตอนนี้ภาษาจีนก็เป็นภาษาสากลอันดับ2ครับแต่ก็อาจจะมีช่องว่างระหว่างภาษาอังกฤษอยู่ประมาณหนึ่งแต่ยังไงก็ตามในพื้นที่ของ Southeast Asia ที่ประเทศไทยตั้งอยู่นะครับการรู้ภาษาจีนเป็นภาษาต่อไปเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสให้กับนักศึกษานะครับให้กับบุคลากรของชาติเราในการทำธุรกิจหรือในการเปิดตลาดในการท่องเที่ยวครับซึ่งภาษาจีนก็เลยเป็นภาษาที่มาแรงณตอนนี้ครับ ขยับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งหลังจากที่เทรนนักศึกษาระดับปริญญาตรีใช่ไหมครับงานวิจัยทางด้านบัณฑิตศึกษานะครับของสาขาวิชาภาษาศาสตร์ประยุกต์เนี่ยเราก็ค้นหาวิธีการนะครับข้อค้นพบในเรื่องของอุปสรรคความท้าทายในการเรียนภาษานะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มีความต้องการที่หลากหลายนะครับซึ่งงานวิจัยของคณะศิลปศาสตร์ด้านสาขาวิชาภาษาศาสตร์ประยุกต์เนี่ยครับเราก็มีเครื่องมือที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
eye tracking device นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราเอามาช่วยใช้เพื่อศึกษานะครับอย่างเช่นการส่งเสริมการอ่านหรือว่าการเดาคำศัพท์เราจะศึกษา
ค่ะ
การเคลื่อนไหวของสายตาเพื่อให้เห็นเราเรียกว่า cognitive process นะครับของนักศึกษาว่าเขาเดาหรือว่าเขาหาคำตอบได้จริงๆนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราทำงานวิจัยนะครับกับนักศึกษาที่เป็นผู้พิการทางการได้ยินนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นเครื่องมือที่ track eye movement
ใช่ใช่ครับ
ว่าสายตาเนี่ยไปจับอยู่ที่จุดไหน
ใช่ครับ
แล้วก็ จะไป relate กับการคิดของเขา
ใช่ครับลองมาทำ test เล็กๆกันก็ได้นะครับ
ดีค่ะงั้นเชิญท่านอธิการเลยดีไหมคะ
เชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
โดยปกติเวลาเราทำข้อสอบภาษาอังกฤษนะครับ มันจะมีข้อสอบชุดหนึ่งที่เราเรียกว่า error identification ก็คือมีคำตอบ 4 คำตอบขีดเส้นใต้แล้วก็ให้เลือกว่าคำไหนผิดนะครับคำไหนที่ผิดให้จ้องที่ตรงนั้นนะครับ
อา
ไว้เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ อันนี้เป็นข้อที่ 2 ครับ ยากขึ้นมาอีกนิดนึง
ทดลองเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลกันใช่ไหมคะ
ก็จะเห็นนะครับว่าท่าน
อืม
อธิการกำลังหานะครับคำตอบนะครับว่าเป็นคำไหนดีนะครับ คือโดยปกติเวลาเราดูประโยคในภาษาเนี่ยเราจะดูประธานกับกริยาใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าท่านอธิการพยายามคิดอยู่ว่าประธานเนี่ยมันเติม
อืม ใช่ค่ะ
s นะครับเป็น plural อยู่แล้วมันจะ
อา
take ตัวไหนนะครับ
ทำให้เรามองเห็นกระบวนการคิดก่อนจะออกมาเป็นคำตอบเพื่อที่ถ้าสมมุติเราต้องการเรียนรู้จะได้ไปเปลี่ยนที่กระบวนการคิด
ครับก่อนที่จะได้คำตอบใช่ ครับ ถูกต้องเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเวลาเราวัดผลประเมินผลทางภาษาเนี่ยเราไม่ต้องการแค่ว่าเด็กตอบถูกหรือตอบผิด แต่เราต้องการที่จะรู้ว่าก่อนที่จะมาถึงการตอบถูกเนี่ยมันมีกระบวนการคิดยังไง
อืม
หรือว่าอีเวนเด็กเดาเนี่ยครับการที่เขาเดาเนี่ยเป็นเพราะว่าคำใกล้ๆเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อการเดาของเด็กหรือเปล่านะครับ
นี่ถ้าเป็นเด็กหูพิการก็จะยิ่งมีประโยชน์มากขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้มีงานวิจัย prelim ของเราครับที่ทำกับนักศึกษาที่สถาบันราชสุดาอยู่แล้ว แล้วเราก็ขยายไปสู่โรงเรียนระดับมัธยมครับที่เป็นโรงเรียนโสตนะครับที่สำหรับผู้พิการทางการได้ยินครับ นอกเหนือจากงานวิจัยทางด้านสาขาวิชาภาษาศาสตร์ประยุกต์นะครับ งานของคณะศิลปศาสตร์นะครับ เราก็มีงานที่เรียกว่า Soft Power นะครับหรือว่าทุนทางวัฒนธรรมนะครับ ในส่วนของหลักสูตรการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพธรรมชาติและวัฒนธรรมนะครับ ก็เป็นการตอบโจทย์นะครับของนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฮับของการท่องเที่ยวนะครับ นอกจากนั้นนะครับในงานทางด้านคติชนวิทยาของคณะก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีการทำวิจัยผ่านภาษาเกี่ยวกับเรื่องเล่านะครับ เพื่อแปลงเป็นทุนทางวัฒนธรรม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีผลผลิตออกมาเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวยุคใหม่ครับ ก็จะเห็นได้ว่าคณะศิลปศาสตร์นะครับไม่ได้เป็นคณะที่สอนเพียงภาษาเท่านั้นนะครับ เพราะว่าภาษาไม่เป็นแค่เครื่องมือในการสื่อสาร แต่ภาษาเป็นสื่อที่สื่อถึงสติปัญญานะครับ ความคิดความเข้าใจแล้วก็พลังนะครับในการชี้นำนะครับในการสร้าง Impact ให้กับสังคมและโลกครับ
ก็ชื่นชมมากที่คณะศิลปศาสตร์ทำเนี่ยนอกจากสอนเด็กในเรื่องเชิงภาษาศาสตร์การสื่อสารต่างๆมากมายเนี่ยยังเอาเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยมาใช้ในการเรียนรู้ของเด็กแล้วก็จะมีประโยชน์กับผู้พิการทางการได้ยินซึ่งอันนี้ก็ตรงตามกับที่มหาลัยเราต้องการที่จะให้เกิด inclusive society
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น impact to the real world จริงๆ
ค่ะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน